สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ช่อง New tube Thailand นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำทำ challenge ใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือ challenge เอ่อกินชูชีนะคะ แล้วก็โอโอนออะไรวะแปลกประหลาดนะคะ ถ้าใครแปลกประหลาดสุดนะคะ คนนั้นก็ต้องกินบาซาบินี่นะคะบาซาบิคนละหนึ่งแต้มนะ
แบบนี้นะคะ ถ้าใครกิน
อือได้กินนี่เผ็ดมากเลย
แล้วก็ถ้าใครชนะก็ได้กินนี่ไปนะคะ นี่ชูชีนะคะ
นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราดูหน้าตาชูชี
เอามาวางไว้ในปานนี่
นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน มาโอน้อยออก
โอ้น้อยออก
ออกออกออก
อ้าวฉันได้กินวาซาบินะคะ
มาอย่าฉันแต้มให้ นี่นะคะ อิงเขาก็ได้กินวาซาบินั่นเองนะคะ แต่พวกเราได้กิน
กินซูชิมานี่ อืม ไป
อืมเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่
บอกรสชาติหน่อยค่ะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกคะแต่ว่า <coughs> ฉันจะอ้วกค่ะฉันไม่ไหวกับมัน
มาแล้วนะคะ พวกเรานะคะได้กินค่ะ กินคนละแต้มนะคะ
อุ๊ย
ขอกินก่อนนะ กินหนึ่งชิ้นมาจ้ะกินหนึ่งกินนิดเดียวนะคะอ่ำอย่างนี้นะ
แล้วก็วางไว้เหรอ
อืมนี่คือฉันจองแล้วพวกแกพลอยก็กินอืม
บาซาบิเอามือแต้มเลย มือแต้มอมเลย นั่นแหละ
ไม่อะสกปรกนิดเดียวแล้วก็จงไว้กินด้วย <laughs>
ดูดไปเลยเนี่ยดูดเข้าไปเลยอุ้ย โอ้ยเอ็งทำไมโซกจังฉันว่ากูต้องใช้มือเอาใช่
โอเคนะคะ มาโอหน่อยใหม่
โอ้น้อยออก
หน่อยออก
ใครไม่เปลี่ยนเป็นใครอยากเป็นต้องเปลี่ยนใครไม่มีไม่ไม่พอ
เป็นใครอยากเป็นต้องเปลี่ยนให้ไม่ ยี่ว่า
ได้กินวาซาบิแล้วนะคะ
แบบ
ฉันก็เอาขอช้อนแกะออกมาก่อนอ่ะพลอยเอามือเองเขี่ยดิเพราะมันเป็นอาหารของเอง เออเอา
นะคะเขาก็ได้กินเขื่อนฉันยังไม่ได้กินเลย
ฉันได้กินคนแรกค่ะ อะไรเออให้ด้านนี้ก่อน
นะ จิ๊บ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 
เออนะ ตัวเองจะอ้วนแน่นอนพลอยเขาต้องกินเต็มนะ
เขาเคยกินแล้วบาซาบิแม่งรสชาติ
โคตรอึดอยากวะดิ
อยากมาก
เอาน้ำไว้ก่อนค่ะ
นี่กินนิดเดียว
มันก็ออกรส
อืม อร่อย ไม่เผ็ด
ฉันเหรอของฉันฉันเหรอฉันจะกินนี
มันร้อนร้อนลิ้น แต่มันไม่เผ็ดนะ
่ จะกินนี่นะคะ
ร้อนลิ้นไม่เผ็ด
แน่นะ
ใช่
นิดเดียวเอง จะกินจงไว้กินมึงกินตาปลาหมดเลยโอเคนะคะเราก็จะมาถือโอนหน่อยใหม่นะคะโอนอย
เดี๋ยวก่อนนะคะ
โอ้ยบ้าโน้อยออกน้อยออกใครไม่เปลี่ยนเป็นใครอยากเป็นต้องเปลี่ยน
<laughs> ทั้งหมดเอาไหมโอ้น้อย
เอาใหม่ เปลี่ยน
น้อย
ใครไม่เปลี่ยนเป็น
เฮ้ย ต้องสลับกันไปกันมาตัว
เออไม่น่ากิน
ไม่คือ
ใครทำเอาช้อนเด้งขึ้นมาจับออก
โอเค จริง ไม่กล้ากิน
อ่ะทำของเองไป เพราะเขาจะกินสลัดของพวกเขาแล้วอ่ะ อ่ะพอเองกินก่อนกันเลย
ทำไมมันต้องเป็นฉันด้วยอะ
จงไว้กินเอาให้กันเลย
ขอกินนะ
ฉันกินคนแรก
เอาช้อนมา
ปานกินหมดได้ไหม
อันนี้ของนี่
กินหมดเลยไหม
ก็ต้องจงไว้ด้วย
ของเขากินคนแรกนี่กินคนสองนั่นกินคนสุดท้าย
ก็แรงดีนะฮะ เองช้อนไข่
ช้อนอยู่หอยนี่ช้อนเอง กูกลัวหก
ค่อยวาง โอเคนี่นะคะนี่นะคะ
อีหนึ่งเกิดไปเพื่อนกูกินตะไคร่ปลา
กูต้องเอาให้กูหน่อยที่สุด อืม ไม่ได้เลยอ่ะ อืมก็ออกมาให้กูเนี่ย
งาหลายเทสที่ปากเลย
โอ้ยบ้า เนี่ยกินหมดนี้น้ำเด้อ เอาวาง นี่ฮะ นิดเดียว
เจอแล้วนะคะเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เผ็ดอะไรเลยเว้ยมันแค่แสบลิ้นแต่มันไม่เผ็ดเลยเว้ยอืม
ร้อนร้อนลิ้น มันแสบลิ้นนะคะ
มาเอาหน่อย
มันไม่เผ็ด
น้อยออกใครไม่เปลี่ยนเป็นใครอยากเป็นต้องเปลี่ยนค่ะ
หน่อยออก ใครเป็นต้องเปลี่ยน
ไปอีกแล้ว
<laughs>
ให้พวกเราเด็กกันนะ
เองกินวาซาบิเด้อ เขาขอกินไข่ปลาก่อน
อืม
<laughs> อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย
กินน้ำก่อน
มาบาซาบินะฮะบาซาบินี่ อย่างนี้มันต้องชาเลเราจะทำทั้งหมดสามนะคะเดี๋ยวเราจะท้าต่อนะ
หนึ่งสองสามสี่อันนี้สามอันนี้ หนึ่ง
อ่า
เห็นหลายมันเสียนั่น
อืม ร้อนลิ้น
challenge ที่สามเราจะเอาเท่านี้เลยนะ
อืม
ไม่ไหวเหรอ
โอ้ยรสชาติแม่งเหมือนขี้ม้าหมักเลย
พี่หมาหมัก
อืม
มา
มันร้อนลิ้น
เอาน้อยออกใครไม่เปลี่ยนเป็นใครไม่ต้องเปลี่ยนใครไม่หยิบไม่งอเป็นเอาน้อยออก
มันก็อร่อย เป็นใครอยากเป็นต้องเปลี่ยนใครไม่ยิ้ม น้อยออกใครไม่เปลี่ยนเป็น
ใครไม่เปลี่ยนเป็น
เฮ้ย ใครไม่ ใครเปลี่ยนเป็นตัว
เออนอนนอน
สลับกันไปพวกรู้เป่ายิงชุบกันเลย
แพ้แพ้ก็ได้ได้กินบาซาบิป่ะ บายิงฉุก มัน
มา มา
มึงเบิ่งกูเห็นเอง
โอ้ยมันก็จะเอาให้มึงหน่อยเนาะ challenge ที่สาม ให้พวกเราได้กินนะอ่า
อันนี้มาก่อน
แล้วที่นี่กินหมดเลย อ่า
มา
กูกูของกูก็เอาหลายเกินกว่าบ้านกว่ามึงเขาเนาะ กินเอามากูเลย
ทำไมเองจะเอาเยอะจังวะเนี่ย
ทำอ่ะ โอ้ยกูลองเหมือนกับบาซาบินี่นะ
เอา มันไม่ออกมาให้อ่ะ เดี๋ยว มึงไม่ออกใช่ไหม
อร่อย
ก็ต้องกินน้ำไปด้วย เอาเลยนะคะ
ตบมือนะคะ ตบมือนะคะ ตบมือนะคะ
อืออือ
ซ่อมเองซ่อม
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดใน challenge นี้นั่นก็คือ ไม่กลัววาซาบิหรอกค่ะกินซูชิแล้วมัน
แสบลิ้นนะคะเนี่ยแสบลิ้น
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงนี้ใครนะคะที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็กดได้ที่ข้างล่างนี้
เอากูยังไม่ทัน
แล้วอย่า
เลยนะคะ
ได้กิน
ลืมกด subscribe ให้ฝัน
ปานเขากินหมดเลยเด้
ทั้งถ้ายังไม่ถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วก็กด ไลค์ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ